ในแต่ละปีลุ่มน้ำชีตอนบนในจังหวัดชัยภูมิมักจะประสบปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งนะครับทั้งที่ในแต่ละปีจะมีปริมาณน้ำท่าเฉลี่ยในจังหวัดประมาณ 2,500 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีแต่ก็กักเก็บน้ำไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าบางแห่งยังไม่มีที่กักเก็บน้ำที่มากพอนะครับกรมชลประทานจึงก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีและอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนน้ำนะครับติดตามได้จากคุณนิตยา กีรติเสริมสินครับ
แต่ว่าผลผลิต
แต่ละปีสวนมะม่วงและอินทผลัมส่งออกของเกษตรกรในจังหวัดชัยภูมิต้องอาศัยน้ำจากการสูบน้ำจากลำน้ำชีและน้ำฝนเป็นหลักซึ่งก็ยังไม่เพียงพอมากนัก
คุณภาพเหมือนกันหมด 100% หมดคือหวาน อร่อยแต่ว่าต่างกันที่ผิว
เกษตรกรยอมรับปัญหาภัยแล้งเป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลผลิตที่ลดลงจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในบางช่วงคิดเป็น50%จึงรอความหวังต้องการอ่างเก็บน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้อย่างมั่นคง
อย่างอินทผลัมนี่กะคำนวณไว้ว่าต่อฤดูกาลนี่ ประมาณ2ตันหรือ 2,000 โล ถ้าเกิดน้ำไม่เพียงพอหรือ ฝนขาดช่วงหรือ หน้าแล้งเข้ามาเร็วเกินไปเนี่ย จาก2ตันนี่จะเหลืออยู่ประมาณตัน5หรือ1ตันลดผลผลิตครึ่งต่อครึ่งครับ มะม่วงเหมือนกัน คิดไว้คำนวณต่อรอบเนี่ย10ตันต่อรอบเนี่ย10ตันต่อรอบนี่จะเหลืออยู่ราวสัก7ตันหรือ6ตันต่อรอบจะผลเสียหายต่อเกษตรกรมากครับ
ของเราเป็นชุมชนเกษตรกรรมที่ทำเกี่ยวกับมะม่วงส่งออก อย่างเช่นช่วงเดือนนี้คือเป็นช่วงที่เราต้องขายมะม่วงแล้ว ยาวไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ที่กระทบก็คือจะเป็นเรื่องของมะม่วง เพราะว่า1ฝน ทำให้ผลผลิตของเราไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ตามเป้าที่คาดไว้ ส่วนภัยแล้งนะคะ ภัยแล้งที่กระทบโดยตรงเนี่ยก็คือ ในส่วนของตามฤดูกาลก็คือในช่วงของเดือนมีนาเมษาที่เป็นฤดูร้อนที่เราลำบากกันเนี่ย ถึงเราจะเป็นต้นน้ำก็จริงแต่น้ำชีของเราก็ไม่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายมะม่วงก็ ยืนต้นตายก็มี
ปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมหลากในลุ่มน้ำชีตอนบนเป็นปัญหาซ้ำซากมานานเพราะลุ่มน้ำชีตอนบนยังไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำเลยรัฐบาลจึงเร่งรัดให้มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่โดยเริ่มก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำสะพุงในอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิที่มีความจุ 46.9 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อใช้อุปโภคและบริโภค รวมถึงการส่งน้ำให้การเกษตร ในพื้นที่รับประโยชน์กว่า 40,000 ไร่ในฤดูฝน และ 8,000 ไร่ในฤดูแล้ง โดยมีแผนการก่อสร้าง 6 ปี
ตัวอ่างเก็บน้ำลำสะพุงเองเนี่ยมีปริมาณน้ำท่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณน้ำท่าที่ไหลผ่านเขื่อนเนี่ยประมาณ 180 ล้านนะครับ แต่เราเก็บน้ำได้ประมาณ 46 ล้านเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าในฤดูฝนเราสามารถส่งช่วยพื้นที่ประมาณ 40,000 ไร่ และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือว่า อ่างเก็บน้ำลำสะพุงจะช่วยน้ำอุปโภคบริโภคของอำเภอหนองบัวแดง ซึ่งปัจจุบันนี้ ในช่วงฤดูแล้งเนี่ย แหล่งน้ำต่างๆในอำเภอหนองบัวแดงแทบจะแห้งหมดเลย
ส่วนโครงการอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีที่เป็นโครงการขนาดใหญ่กำลังเริ่มก่อสร้างในปีนี้ที่บริเวณบ้านยางนาดีอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ โดยมีความจุ 70.21 ล้านลูกบาศก์เมตร และเป็นโครงการกั้นแม่น้ำชีตอนบนแห่งแรก
เขื่อนลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2566 นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะสามารถ เพิ่มพื้นที่ ชลประทานในฤดูฝนได้ประมาณ 75,000 ไร่นะครับ แล้วก็ในฤดูแล้งประมาณ 30,000 ไร่
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนบนในจังหวัดชัยภูมิเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎร โดยน้อมนำพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ทั้งอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีและอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2567 นิตยา กีรติเสริมสินThaiPBS รายงาน